วันนี้เราลองมาดูวงจรชีวิตของหนอนม้วนใบกันนะครับ หนอนม้วนใบนะครับ ในระยะของตัวเต็มวัยก็จะอยู่ประมาณ 3-10 วัน ระยะแม่ผีเสื้อเนาะ เป็นระยะไข่อีก 4-6 วัน และระยะตัวหนอนที่เราเห็นก็คือ 15-17 วัน หลังจากนั้นก็จะไปเป็นระยะดักแด้ 4-8 วันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ระยะตัวหนอน 15-17 วัน สามารถทำลายข้าวได้มาก ทำให้กระทบผลผลิตของเราในช่วงออกรวงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ต้องตกใจครับ สามารถจัดการด้วยชุดเสือปราบหนอนดีครับ ชุดเสือปราบหนอนดีนะครับ 1 ชุดฉีดพ่นได้ 8-10 ไร่นะครับ สามารถกำจัดได้ทั้งหนอนม้วนใบ หนอนกอนะครับ ตัวแม่ผีเสื้อนะครับ คุมไข่หนอนได้ด้วย แล้วก็ลดต้นทุนในการฉีดบ่อยครั้งนะครับ อย่าลืม หนอนไหนก็เอาอยู่ ต้องเสือปราบหนอนดี ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท โกลบอล ครอปส์ ตราหัวเสือลูกโลก